สะเทือนกัมพูชาช้างศึก U23 วาง2แข้งยุโรปบวกตัวโหดไทยลีกไปคว้าทองซีเกมด้านดราม่าหนักมากแข้งดังสับแหลกมิช่าทำแบบนี้ซัปโปโรจะตกชั้นเอาส่วนสุภโชคโอกาสยังไม่มาสักทีเกิดขึ้นได้ยังไงติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มทั้งเรื่องราวของทีมชาติไทยแล้วก็เรื่องราวของฟุตบอลเจลีกกันแต่ช่วงแรกนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กราโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลเท่านั้นนะครับมี2รสชาติที่เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ราคาเพียงแค่12บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาคลิปนี้ไม่รอช้าเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในช่วงแรกของคลิปนี้นะครับไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยในการไปแข่งขันฟุตบอลซีเกมที่ประเทศกัมพูชากันหน่อยนะครับช้างศึก U23 ชุดนี้ภายใต้การคุมทัพของโค้ชหลักอิสระศรีทโลเนี่ยถือว่าตอนนี้กำลังมีความมั่นใจหลังจากโชว์ผลงานได้ดีในศึกฟุตบอลโดฮาคัพนะครับเอาชนะทางฝั่งของกาตาร์เสมอซาอุดิอาระเบียนะถือว่าไม่ธรรมดานะครับโดยโปรแกรมของทีมชาติไทยจะไปลุยซีเกมเนี่ยจะเริ่มในระหว่างวันที่ 29 เมษายนจนถึง 16 พฤษภาคมนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งโค้ชละอิสระศรีทโลนะครับได้ทำการประกาศรายชื่อนักเตะชุดลุยซีเกมออกมาเป็นที่เรียบร้อยโดยรอบแรกเนี่ยประกาศมาก่อน 29 คนก่อนจะตัดให้เหลือ 20 คนสุดท้ายนะครับโดยชุดนี้มี 2 นักเตะจากยุโรปมาเล่นด้วยก็คืออาชิตพลขี้รมจาก FC เอาบวกแล้วก็ชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชจากเอสโตริวนะไปดูรายชื่อกันหน่อยนะครับก็ทั้ง 29 คนมีดังต่อไปนี้นะครับอิลาฟานดอเลาะพัทละสร้อยมาลัยจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโจทานเข็มดีจากราชบุรีนะครับแล้วก็มีธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือชุดนี้เนี่ยโจทานกับธีรศักดิ์จะเป็นตัวหลักแน่นอนโดยเฉพาะธีรศักดิ์เผยพิมายฟอร์มโคตรดีในตอนนี้ยิ่งโตยิ่งเก่งผมเชื่อว่าน่าจะฝากความหวังไว้ได้ แล้วก็มีศิริวัฒน์อิงแก้วจากขอนแก่นทรงชัยทองฉ่ำฉัตรมงคลเลืองธนโรจน์แล้วก็ชันณรงค์พรหมศรีแก้วจากชลบุรี FC นะครับก็เป็น3นักเตะที่เล่นไทยลีกเยอะมากช่วยได้เยอะแน่นอนปุรเชษฐ์ทอสนิทจากเมืองทองอนันต์ยอดสังวานจากลำพูนเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์จากเชียงรายลีออนเจมจากหนองบัวนะครับอภิสิทธิ์แสนศรีคำม่วนจากหนองบัวกฤษดานนทรัตน์จากทูแบงคอกธีรวุฒิสวนสันจากเกษตรศาสตร์สิทธาบุญล่ากับบุคลีเหลี่ยมดีจากคัสตอมแล้วก็มีเจมโอเว่นซานาแฮนจากคัสตอมนะครับลงไปถึงกิติชัยใยดี ขณะที่มีประตูอย่างโสพลวิทย์ลักญาติจากแพร่ พงศกรตีศาสตร์จากสมุทรปราการยศกรบูรพาพันธมิตรประพันธ์แล้วก็เนติธรแก้วเจริญจากสุพรรณ และจากพันธมิตรเนี่ยจากสมุทรปราการนะธีรพักษ์เปลืองนาจากอยุธยาพลาดลจากตราดแล้วก็มีจักรพลแสนมหุงจากอุทัยธานีแล้วก็อีก2คนจากยุโรปอย่างอาชิตพลคีรมจากเอาบวกแล้วก็เชียร์วิพัฒน์สุพรรณเภสัชนะครับผมว่า20คนน่ะคงน่าจะเป็นตัวหลักแหละคนที่เรียกเข้ามาใหม่น่าจะเรียกมาทดสอบมาซ้อมประมาณนี้นะแต่ผมเชื่อว่า20คนโค้ชหลักมีในใจแล้วโดยทีมชาติไทย U23 ของเราเนี่ยเดี๋ยวจะ รายงานตัวฝึกซ้อมนะครับในวันที่ 20 เมษายนนี้เวลาเที่ยงตรงและหลังจากนั้นเนี่ยจะเดินทางไปเก็บตัวที่พัฒนาสปอร์ตคลับจังหวัดชลบุรี FC นะครับก่อนจะตัดให้เหลือ 20 คนเดินทางไปกัมพูชาเนี่ยในวันที่ 27 เมษายนนะครับ ผมลองเดาสิบเรื่องตัวจริงเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ต่างไปจากนี้นะประตูก็น่าใช้เป็นโสภณวิทย์ใช่ไหมแนวรับเนี่ยผมเชื่อว่าแผง back four ก็จะเป็นชุดโดฮาคัพแหละโจทานเข็มดียืนคู่กับทรงชัยทองฉ่ำซ้ายเนี่ยฉัตรมงคลขวาบุคลีตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นคู่กันระหว่าง อิลฟานดอเลาะกับลีออนเจมแนวรุก3คนเนี่ยก็จะมีในส่วนของโฟแบร์อนันต์ยอดสังวานนะครับ แล้วก็ มี ในส่วนของเนี่ยเศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ที่ได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง หรือแม้กระทั่งอาชิตพลคีรมสลับเป็นกองหน้าตัวเป้ากับธีรศักดิ์เผยพิมายได้ ตัวดีอยู่ชุดนี้น่าสนใจนะครับเป็นชุดที่ผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยน่าจะฝากความหวังไว้ได้นะเพราะว่าน้องๆหลายคนโชว์ผลงานได้ดีในโดฮาคัพมาแล้วที่มาตรฐานสูงมาเจอซีเกมที่มาตรฐานต่ำกว่าเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเอาอยู่นะครับไปดูโปรแกรมกันหน่อยสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในการลุยซีเกมเนี่ย เกมแรกนะครับวันที่30เมษายนเวลา 4 โมงเย็นนะเจอกับสิงคโปร์เลยแล้วก็ได้หยุดพักยาวๆเลย 5-6 วันนะครับเตะอีกที6พฤษภาคมเจอกับมาเลเซีย ในเวลา4 โมงเย็นแล้วก็ต่อเนื่องวันที่8พฤษภาคม เวลา 4 โมงเจอกับสปป.ลาวแล้วก็ปิดท้ายรอบแรกเนี่ย11พฤษภาคม1ทุ่มตรงเจอกับเวียดนามพูดง่ายๆว่า คือเรามีเวลาพักคือหลังจบเกมแรกหลังจากได้พัก แต่พอจบเกมแรกปุ๊บเนี่ยเราจะเตะแบบโคตรถี่เลยคุณผู้ชม สมมุติเราผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเตะนัดสุดท้ายวันที่11เนี่ย13พฤษภาคมเราจะเตะรอบรองเลยแล้วก็16พฤษภาคมเราจะเตะรอบชิงเลยถ้าเราผ่านไปได้เรียกได้ว่าทางฝั่งเจ้าภาพกัมพูชาเนี่ยจัดโปรแกรมให้แบบทีมชาติไทยหาหรือโหดจริงๆนะครับก็รอดูร่วมให้กำลังใจกันได้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่น่าสนใจนะครับแฟนบอลชาวไทยก็ดูฟอร์มน้องๆที่จะเป็นสายเลือดใหม่ของทีมชาติไทยนะอย่างชาญณรงค์พรหมศรีแก้วเอ่ยธีรศักดิ์เผยพิมายโจนาธานเข็มดีอิรฟานดอเลาะลีออนเจมอะไรพวกนี้นะครับชื่อเสียงกำลังมา รวมไปถึงตัวจากยุโรปอย่างอาชิติพลกับเชยพัฒน์ก็อยากเห็นว่าทั้งสองคนนี้จะช่วยยกระดับทีมชาติไทยได้ดีแค่ไหนรอดูนะครับโอ้โหให้กำลังใจกันเยอะๆนะนี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีผมเชื่อว่ากระแสตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้คึกคักแต่พอไปแข่งขันจริงเนี่ยน่าจะคึกคักเพราะแฟนบอลชาวไทยก็ให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยกันแบบจัดเต็มอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็รอดูช่องทางการถ่ายทอดสดเดี๋ยวก็จะอัปเดตอีกทีผมเชื่อโอกาสที่เราจะเป็นแชมป์ก็มีค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ คืออย่างที่บอกว่ารอบแรกผ่านไปได้เนี่ยคู่ต่อสู้หนักๆก็จะมีเวียดนามแหละแล้วก็เจ้าภาพอย่างกัมพูชาที่อาจจะมีเรื่องราวของนอกสนามเข้ามาวุ่นวาย แต่ผมเชื่อว่าด้วยคุณภาพของทีมชาติไทยน่าจะคว้าเหรียญทองได้แต่ก็ต้องโชว์ฟอร์มให้ดีแล้วกันนะครับอ่ะก็รอติดตามว่าทีมชุดนี้เนี่ยมันจะมีทัวร์นาเมนต์เยอะนะคือถ้าเกิดเป็นแชมป์ซีเกมปุ๊บเนี่ยมันก็จะต่อยอดความมั่นใจไปรายการอื่นๆแล้วกันนะครับอ่ะติดตามกันจากนั้นคลิปนี้นะครับทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของฟุตบอลเจลีกกันหน่อยขยับไปพูดถึงเรื่องราวของฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับต้นสังกัดของน้องเช็คสุภโชคสารชาติต้องยอมรับว่าน้องเช็คว่าตั้งแต่กลับมาจากโปรแกรม FIFA Day เนี่ยโอกาสลงสนามน้อยมากๆในบอลถ้วยในตัวสำรองในบอลลีกเนี่ยมีชื่อแต่ก็ยังไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นก็ไม่รู้ว่าเปโตรวิช ว่ายังไงนะครับแต่ตอนนี้ฟอร์มการเล่นของซัปโปโรก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่นักนะครับก็ยังอยู่โซนครึ่งล่างตารางนะครับ ที่สำคัญเนี่ยปัญหาของซัปโปโรที่เราเห็นแล้วเห็นอีกและเปโตรวิชก็ยังแก้ไขไม่ได้คือเรื่องของเกมรับนะครับล่าสุดเนี่ยมีคำวิจารณ์เดือดๆจากเจโบทอยนะครับนี่ก็เป็นอดีตกองหน้าของทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรอยู่ในชุดที่จบที่ 4 อยู่ในชุดที่คว้ารองแชมป์ลูวานครับซึ่งเขาก็เคยทำงานกับเปโตรวิชนะแต่เจโบทอยเนี่ยไม่รู้ว่าผิดใจกับเปโตรวิชยังไงออกมาวิจารณ์เปโตรวิชยับเลยเขาบอกว่าจริงๆแล้วทุกประตูที่ซัปโปโรเสียเนี่ยแย่มากๆจริงๆสามารถหลีกเลี่ยงได้ทั้งหมดแต่ซัปโปโรเนี่ยไม่ได้ฝึกฝนรูปแบบการป้องกันหรือการป้องกันแบบตัวต่อตัวเลยดังนั้นจะคาดหวังอะไรได้ก็แค่นั้นการจัดการทีมต้องดีมากกว่านี้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงซัปโปโรมีโอกาสตกไปอยู่เจลีก2แน่นอนนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของเจโบทอย เอ้ยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ ผมเคยไปดูซัปโปโรซ้อมมาหลายเดือนเนี่ยเขาเป็นทีมที่ไม่ซ้อมเกมรับจริงครับ เขาเป็นซ้อมเกมรุกอย่างเดียว เกมรับที่ดีที่สุดคือเกมรุกคุณก็จะเห็นว่าซัปโปโรมันจะพลาดลูกง่ายๆอย่างเซตบอลบิวอัพหน้าประตูแล้วก็เสียกันง่ายๆประตูเตะบอลพลาดเนี่ยเพราะเขาไม่ได้ซ้อมเกมรับเลยเขาซ้อมเกมรุกก็เป็นสไตล์ของมิชาโอ้แต่เจโบทอยออกมาพูดแบบนี้เหมือนไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนนะครับทั้งที่ร่วมงานกันมาเยอะปีนี้ซัปโปโรเนี่ยเสียประตูคู่แข่งเยอะมากนะเสียให้อุระวะ4ลูกเสียฟอนตาเล่4และก็เสียโกเบ3นะครับส่วนน้องเช็คสุภโชคสารชาติโอ้เป็นงานที่ยากเหมือนกันนะกับการเบียดแย่งตำแหน่งในทีมตอนนี้ของซัปโปโรนะครับ ถึงแม้จะมีชื่อแต่โอกาสลงเล่นน้อยมากในเจลีกแทบจะน้อยจริงๆก็ต้องไปโชว์ฟอร์มให้ดีในฟุตบอลถ้วยลูวานครับนะครับเดี๋ยวกลางสัปดาห์น่าจะได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตรงนั้นแหละจะเป็นเวทีให้น้องเช็คได้เอาชนะใจเปโตรวิชก็ให้กำลังใจน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันนะครับเป็นปีที่ไม่ง่ายของเจ้าตัวนะครับแต่สัญญายังเหลือเยอะและน้องเช็คก็ยังคงสู้ต่อนะครับให้กำลังใจกันเยอะๆคลิปนี้ประมาณนี้ใน channel ต้องซุยนะครับขอบคุณทุกการรับชมขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับอย่างเกรเน่กราโนล่าบาพัทนะที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลเท่านั้นมี2รสชาติให้เลือกทานนะครับรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่12บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานอกจากนี้ยังมีของพรีเมียมคอลเลคชันใหม่นะครับไปซื้อกันได้เมื่อซื้อสินค้าเกรเน่ครบ300บาทนำใบเสร็จมาแลกได้ทางเพจเกรเน่สแน็คคลิปนี้ไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ